เถ้าแก่น้อยนะครับก็มีการประเมินนะครับว่ายอดขายในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นน่าจะแตะหลัก ห้าพัน ล้านบาทนะครับคาดว่าจะเติบโตราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยทางประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบมจ.เถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง หรือว่า TKN นะครับคุณจิระพงษ์สันติภิรมย์กุลนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายสาหร่ายแปรรูปภายใต้ตราสินค้าเถ้าแก่น้อยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ในงานบริษัทจดทะเบียนพบผู้ลงทุนนะครับว่ามั่นใจว่ายอดขายปีนี้ครับจะเติบโต ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากผลประกอบการออกมาดีนะครับโดยใน เก้า เดือนแรกนะครับมีรายได้มากกว่าที่คาดไว้มีรายได้รวม สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเป็นกำไรสุทธิ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทขณะที่ตลาดการส่งออกเองก็มีการเติบโตมากขึ้นโดยเฉพาะตลาดจีนและก็ในปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตั้งเป้าว่าจะมียอดขายรวมเติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระดับเดียวกันกับปีนี้ครับจึงมองว่าเป็นโอกาสที่บริษัทจะเข้าสู่เป้าหมายในระดับผู้นำธุรกิจด้านอาเซียนและมียอดขายในระดับ ห้าพัน ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากที่วางไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ส่วนแผนการเป็น global brand นะครับโดยมียอดขายระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็เชื่อว่าเมื่อโรงงานแห่งใหม่แห่งที่สองที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะเปิดให้บริการจะทำให้มียอดขายรวม แปดพัน ล้านบาทดังนั้นจึงอาจจะมีการเปิดโรงงานแห่งที่สามได้ในอนาคตหรืออาจจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เข้ามาสนับสนุนเพื่อที่จะทำให้ยอดขายเติบโตได้ตามเป้าหมายดังกล่าวทั้งนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าครับตลาดต่างประเทศที่จะเน้นก็คือประเทศจีนอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามนะครับ โดยราคาล่าสุดนะครับของ TKN นะครับปิดตลาดนะครับ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับปรับตัวขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์หรือกว่า ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับ